ตื่นเช้ามา เลยค่ะ ทะเลบางแสนก็สวยนะ ดูรอบๆนะคะ ทะเลบางแสนก็สวยนะ จริงๆแล้ว ช่วงเช้า อืม สวยด้วยคุณ สวยจริงๆเลย บรรยากาศยามเช้า ของบางแสน นี้เที่ยว หนึ่งวันหนึ่งคืน น้ำทะเลก็ใสนะ บางแสนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่สกปรกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคุณ ทะเลใส น้ำสะอาด นี่
ว่ามันมี
สวยมากเลย สวยจริงๆ ถ่ายรูปหน่อย มีนางแบบด้วยนะ นางแบบ นางแบบของเรา ยาย นางแบบ โอ้ สวยค่ะ โพสหน่อยสิ เพื่อนสาว สวย